สวัสดีครับ ผมภาดาพาเซฟนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวถุงมือ ของ S Sport นะครับผม อันนี้ก็รุ่นนี้ก็จะเป็น Negative Cut นะครับผม ก็ ดูจากทรงแล้วนะครับ หนังของเขาก็มีความ เหนียวหนึบนะครับ แล้วก็ Negative Cut ที่แบบว่าใส่แล้วพอดีมือนะครับ ตัดเย็บแบบ Negative Cut มีรูระบายอากาศนะครับผม แล้วก็มี Finger Save อ่อนๆในตัวด้วยสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบ Finger Save แข็งมากนะครับ บางคนก็จะแบบมีความยืดหยุ่นนิดนึง นะครับผมลองใส่ดูนะครับ ก็พอดีมือเลยทีเดียวนะครับ กำแบค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็จับบอลนะครับ มีความ หนึบมือนะครับ การจับบอลนี้ก็ อันนี้จับมือเดียวก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมกันที่สนามกันครับ โอ้โห ผมอาจจะพุ่งไม่ค่อยเก่งมากนะครับแต่ว่าเท่าที่ผม เซฟแล้วก็สัมผัสกับมันเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมือของเราเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะ มีความ ยืดหยุ่นนะครับ มือของเราก็มีความอิสระนะครับ ไม่ได้แบบเทอะทะมือเท่าไหร่นะครับ คือหนังถ้าเทียบกับพวกยี่ห้อดังๆนะครับ แบรนด์หลายๆพันเนี่ยอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่เมื่อเทียบราคาแล้วนะครับ กับราคาที่ 590 บาทเนี่ย ผมว่าเจ๋งเลยทีเดียวนะครับ คุ้มค่ากับราคาเลยทีเดียว
แบบเนี้ยเป็นลายเซ็นตั้งใจว่าทำงานต้องออกมาแบบสวยแบบนี้ที่เขาชอบ ใช่ใช่แล้วเขาไม่ชอบการรับสายโทรศัพท์ แบบพอมึงเปิด
ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถซื้อได้ที่ Supersports ทุกสาขานะครับ เป็นยี่ห้อ S Sport นะครับผมราคา 590 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมว่าคุ้มค่าราคามากเลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจราคา ถุงมือผู้รักษาประตูที่ไม่แพงนะครับ แล้วก็มีคุณภาพเนี่ยผมก็แนะนำ S Sport ตัวนี้เลยครับ